สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ เราเป็นหน่วยงานบูรณาการถือว่าเป็นโซ่ข้อกลาง ถ้าพี่เขตทั้ง4เขตไม่เปิดอ้าให้เรานี่เราไปเคาะไม่ได้นะคะ
นะครับ แล้วก็ท่านผู้ทรงคุณอีกหลายท่านก็พี่น้องศึกษานิเทศของเรา ทุกคนนะครับ ก็
ให้คุณครูนำเส้นโค้งนี้นะคะ มาสร้างภาพตามจินตนาการของคุณครู มองว่าภาพที่กำหนดให้นี้ สามารถที่จะเป็น อะไรได้
แล้วก็ภูเขาไฟ แล้วก็มีปลา มีเครื่องบิน มีคลื่น แล้วก็มีปูเสฉวน
เราต้องสอนให้เขาลงสำรวจแปลงนาครับอย่างน้อย อาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ยครับเราต้องลงไปในนาแล้วก็แหวกดูว่ามีแมลง
อยากให้ทุกท่านเป็นนักเรียน พอเราคิดว่าเราเป็นคุณครูเราจะคิดเยอะแต่ถ้าเป็นเด็กๆนะคะเด็กๆจะเขียนอะไร ลองดูเลย ภารกิจของเราตอนนี้คือนำคำที่มีอยู่ทุกคำที่ทุกท่านเขียนในกระดาษแผ่นแรกมาจัดเป็นหมวดหมู่ นะคะและตั้งชื่อหมวดหมู่นั้น ตามที่สมาชิกในกลุ่มเห็นว่ามันควรจะเป็นค่ะ ให้ทุกกลุ่ม แต่งเรื่องหรือสร้าง story จาก keyword ทั้ง ตอนนี้มี 4 หมวดหมู่ใช่ไหมคะ เรื่องราวอาจจะสะท้อนสถานการณ์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ของทุกคนในกลุ่มนะคะประสบการณ์ของเด็กๆว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ
อาจารย์ก็คือดูคำซ้ำก่อน ว่าซ้ำทั้งหมดกี่ครั้งเราจะพบคำว่าไฟบวกทั้งหมด3ครั้งนะครับเราก็นำไฟบวกมาก่อนนะครับ
ชุมชนก็เกิดความสมัครสมานสามัคคีเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรนะคะ กลายเป็นชุมชนต้นแบบในการทำเกษตรแบบยั่งยืน การปลูกข้าวจะอยู่โซนไหนข้าวจะได้หอมเหมือนที่เราไปชมเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ต้องไปปลูกที่ดินเค็มเลยนะชลบุรี
ใช่ค่ะ ข้าวจะเครียดแล้วก็จะมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ ต่อไปเรื่องของคณิตศาสตร์ เรื่องของพื้นที่ปริมาณการเพาะปลูกอัตราส่วนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์การ
กว่าเด็กจะคิดเรื่องได้แต่ละเรื่องยากเนาะแต่พอเขามา force กันปั๊บมันจะเห็นเรื่องเกิดขึ้นตรงที่ตั้งตรงกลางนะคะ แต่สิ่งที่แตกออกไป นะคะสิ่งที่แตกออกไปสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ จริงๆ fact มาจากเรื่องราวที่เรา force connection ถูกไหมคะแล้วสิ่งที่แตกจากเชื่อมโยงมาก็คือเขาได้ไอเดียที่จะสร้างนวัตกรรม คำถามคือแล้วชื่อโครงงานหรือชื่อ IS นั้นมันอยู่ที่ F I L หรือ A คะ
การนำแอปพลิเคชันนั้นมาใช้นะครับ ประเด็นการเรียนรู้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือการศึกษาความจุปริมาตรนะครับ แล้วก็วิทยาการคำนวณจะเป็นการ coding นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ การใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองมาออกแบบง่ายๆ ใน1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง ให้ท่านเลือก นะครับก็ไม่ให้ท่านเลือกสินะครับเพราะทุกท่านตอนนี้น่าจะมีโจทย์อยู่ที่ใต้โต๊ะแล้วครับรบกวนทุกท่านลงไปที่ใต้โต๊ะหน่อยครับมีกระดาษติดอยู่แผ่นหนึ่ง สารลับจากทางราชการ เจอไหมครับ เจอไหมครับ เจอนะเจอนะ โอเคครับ ขั้นที่หนึ่งไม่ใช่ขั้นที่หนึ่งกิจกรรมที่หนึ่งใครได้เลขหนึ่ง ท่านต้องทำตัวเส้นโค้งเนี่ยให้ปรากฏเรื่องของการวัดเรื่องทักษะการ ทักษะอะไร คิดต้องมีกิจกรรมอะไรไม่รู้ว่าที่ใช้ทักษะการคิดในเส้นโค้งการเรียนรู้ที่เกิดขึ้น กิจกรรมที่สองทำอะไรนะ สร้างแรงบันดาลใจท่านจะพาเด็กไปสร้างแรงบันดาลใจขาดกิจกรรมอะไรในการออกแบบการจัดการเรียนรู้
หนึ่งคนเล่า คนที่อยู่ซ้ายมือของคนเล่าจะเป็นคนจดบันทึกประเด็นสำคัญ เอาแค่ประเด็นสำคัญ คนที่อยู่ทางขวาจะเป็นคน จับเวลา2 นาที
ขั้นการประเมินจริงๆแล้วคือการประเมินเด็กโดยใช้ Spidergram นะคะ แต่ เราจะทำตัวเป็นเด็กนะคะให้คุณครู ประเมินตนเองนะคะโดยใช้ Spidergram ซึ่งคุณครูจะได้รับจากฟานะคะประจำกลุ่มคนละ1แผ่นนะคะ คุณครูแต่ละคนจะมีความประทับใจ มีเป้าหมายของตัวเองจะทำให้ตัวเองสำเร็จค่ะ
ขอบคุณ
เพิ่มจุดแข็ง ในกลุ่มมากขึ้น มันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันทำไมครับ ดีกว่านั้นก็คือลงมือทำต้องลงมือทำนะครับ การเรียนรู้จากการปฏิบัติ นะครับ จะได้ผลเยอะมาก บางคนไม่รู้เลย
ในกลุ่มนะคะได้ปฏิบัติงานก็จะ ที่ได้ลงไปชัดเจนเลยจะเป็น FILA นะคะ FILA โมเดลนี้จะทำให้รู้ว่าอ๋อต้องทำอย่างนี้นะ แล้วก็ประสานงานภายในกลุ่ม แล้วมีการนำเสนอได้เห็นความแตกต่างนะคะของแต่ละกลุ่มมือทำใน
แล้วก็เอากระบวนการเหล่านี้ไป พัฒนานะครับไปต่อยอดให้มันเป็น สิ่งนวัตกรรมนะครับขึ้นมา เสร็จแล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะครับในชั้นเรียน ซึ่งสามารถนำไปใช้สอนในวิชา IS ได้ครับ
Knowledge เฉยๆก็เรียกว่า ปริยัติสัทธรรม แค่ knowledge ความรู้ ถ้า จะให้ดีขึ้นต้อง ปฏิบัติสัทธรรม